สาวลูกครึ่งญี่ปุ่นเวียดนาม ได้ทำคลิปวิดีโอเปรียบเทียบค่าครองชีพแต่ละประเทศ ของประเทศญี่ปุ่น ประเทศไทย และประเทศเวียดนาม เรื่องราวจะเป็นอย่างไร และจะมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง ติดตามรับชมได้ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้ง ในช่อง Ses on Life สืบเนื่องมาจากมีช่องของสาวลูกครึ่งเวียดนามญี่ปุ่น ชื่อว่า คุณชิกะซัง เธอเป็นยูทูบเบอร์เกี่ยวกับการท่องเที่ยว และเธอก็ได้ทำคลิปวิดีโอมากมาย แต่ครั้งนี้ เธอได้ทำคลิปวิดีโอเปรียบเทียบค่าครองชีพแต่ละประเทศ ซึ่งเธอนั้นได้สัมผัส และใช้ชีวิตในประเทศนั้นๆ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นก็คือประเทศญี่ปุ่น ไทย และเวียดนาม ในเนื้อหาวิดีโอจะเป็นอย่างไร และความคิดเห็นชาวญี่ปุ่น ที่ได้รับชมวิดีโอนี้จะมีความรู้สึกอย่างไร ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ในวิดีโอนี้คุณชิกะซังกล่าวถึงความแตกต่าง ในแนวโน้มการอพยพไปต่างประเทศของคนญี่ปุ่นในปี สองพันยี่สิบสาม โดยเน้นที่เหตุผลทางเศรษฐกิจ เช่น การอ่อนค่าของเงินเยนที่ต่อเนื่อง และข่าวการเพิ่มขึ้นของจำนวนผู้อพยพไปต่างประเทศทุกปี ที่มีต้นเหตุมาจากการไม่คาดการณ์ถึงการเติบโตทางเศรษฐกิจ นอกจากนี้ยังสอดคล้องกับข่าวสารที่บอกว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวนผู้อพยพสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ ข้อสำคัญที่เธอได้เน้นคือ การพิจารณาประเทศปลายทางที่คุณกำลังจะย้ายไป โดยให้คำนึงถึงความสบายในการใช้ชีวิตและราคาที่ต้องจ่าย โดยเฉพาะการเปรียบเทียบราคาในประเทศต่างๆ เช่น เวียดนามและไทย ที่ถูกมองว่ามีราคาอยู่ที่เศษหนึ่งส่วนสามหรือเศษหนึ่งส่วนสองของราคาในญี่ปุ่น เธอได้เปรียบเทียบราคาที่เวียดนามและไทยกับญี่ปุ่น และเน้นที่ผลกระทบจากการเติบโตทางเศรษฐกิจ และการอ่อนค่าของเงินเยนที่ส่งผลให้ราคาในญี่ปุ่นสูงขึ้น และสรุปความแตกต่าง ประเทศไหนที่ควรพิจารณาในการตัดสินใจ ในวิดีโอ คุณชิกะซังได้เปรียบเทียบราคาของชามเนื้อของฟาสต์ฟู้ดแบรนด์ดังในไทย เวียดนามและญี่ปุ่น พบว่าราคาต่างกัน โดยราคาในญี่ปุ่นสูงที่สุดที่ สี่ร้อย เยน ประเทศไทยอยู่ที่ สามร้อยสามสิบสอง เยน และเวียดนามที่ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด เยน แต่คุณภาพและรสชาติของสินค้าคงที่เหมือนกัน นั่นหมายถึงความแตกต่างในราคา แต่ไม่ส่งผลต่อคุณภาพของสินค้า ต่อมาในส่วนของแกงกะหรี่ มาตรฐานจากร้านอาหารจานด่วนวาเซอิ ที่ไปเปรียบเทียบ พบว่าราคาของแกงกะหรี่เนื้อซี่โครง อยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบแปด เยนในญี่ปุ่น จ็ดร้อยสามสิบห้า เยนในไทย และ เจ็ดร้อยสิบห้า เยนในเวียดนาม โดยเมื่อเทียบกับเนื้อวัวชามแกงกะหรี่ในญี่ปุ่น จะเหมือนกับที่เวียดนาม แต่มีราคาต่างกันประมาณ สองร้อย เยน โดยสูงกว่าที่เวียดนาม นอกจากนี้ เธอก็เล่าถึงบรรยากาศของร้านทั้งในเวียดนามและญี่ปุ่น ที่เวียดนามถูกบอกว่ามีบรรยากาศเก๋ไก๋และไฮโซนิดหน่อย เมื่อเทียบกับร้านในญี่ปุ่น เธอยังกล่าวต่อไปว่า ในเรื่องของ เค เอฟ ซี ระดับโลก ราคาไก่ทอดวันพีซในญี่ปุ่นคือ สามร้อยสิบ เยน ประเทศไทย หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เยน และในเวียดนาม สองร้อยสิบสอง เยน โดยที่ญี่ปุ่นมีราคาสูงที่สุด ประเทศไทยมีราคาถูกที่สุด แต่ทั้งหมดนี้ เธอบอกว่า เค เอฟ ซี ในประเทศไทยคือดีที่สุด เธอยังกล่าวต่อไปว่า เมื่อพูดถึงร้านสตาร์บัคทั่วโลก กาแฟชนิดอเมริกาโน่ที่สูงที่สุดคือ สามร้อยเก้าสิบ เยนในญี่ปุ่น สี่ร้อยแปดสิบสาม เยนในไทย และ สี่ร้อยยี่สิบสี่ เยนในเวียดนาม ราคาแพงมากๆในทั้งสามประเทศ ดังนั้นคุณไม่ต้องกังวลเรื่องนี้มากนัก ในเรื่องของราคาเครื่องดื่มทั่วไป น้ำอัดลมในญี่ปุ่นมีราคา สองร้อยเก้าสิบ เยน ต่อโคลาหนึ่งแก้ว ในประเทศไทยราคาคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก และเวียดนามราคา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เยน ราคาน้ำอัดลมไม่แตกต่างมากนักระหว่างประเทศไทย และเวียดนาม นอกจากนี้ ราคาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในญี่ปุ่นก็สูง ราคาน้ำดื่ม ห้าร้อย มิลลิลิตร ฟรีในญี่ปุ่น ในประเทศไทยมีราคา หนึ่งร้อยสิบแปด เยน และเวียดนามมีราคา เก้าสิบเอ็ด เยน ดังนั้น ประเทศไทยมีราคาที่ค่อนข้างสูง เมื่อเทียบกับญี่ปุ่นและเวียดนาม การสำรวจพบว่า ญี่ปุ่นและประเทศไทย มีราคาเครื่องดื่มที่ใกล้เคียงกัน แม้ว่าบางรายการมีราคาแพงกว่าในประเทศอื่นๆ ในทางตรงกันข้าม เวียดนามมีราคาที่ถูกกว่าทั้งสองประเทศ ในการเปรียบเทียบราคาร้านขายของชำในซูเปอร์มาร์เก็ต ราคาที่เปรียบเทียบคือของบิ๊กซีในเวียดนาม ข้าว ห้า กิโล ญี่ปุ่นมีราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก เยน ประเทศไทย หนึ่งพันสี่ เยน เวียดนาม เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เยน ส่วนแป้งสาลี ญี่ปุ่น หนึ่ง กิโลกรัมที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เยน ประเทศไทย สองร้อยสอง เยน เวียดนาม หนึ่งร้อยสามสิบสาม เยน ฉันรู้สึกว่าข้าวในญี่ปุ่นมีราคาแพง แต่มีคุณภาพและรสชาติที่แตกต่าง และแป้งสาลีในญี่ปุ่นก็มีราคาสูงมาก ในขณะที่ในเวียดนามราคาถูกมาก เปรียบเทียบเนื้อสัตว์ที่ถูกที่สุดกันก่อนที่ญี่ปุ่น เนื้อวัว หนึ่งร้อย กรัมอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบหก เยนในญี่ปุ่น ห้าร้อยแปด เยนในไทย ที่เวียดนาม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เยน เนื้อหมูที่ผลิตในประเทศอย่างละ หนึ่งร้อย กรัม ในญี่ปุ่น สองร้อยยี่สิบแปด เยน เจ็ดสิบเก้า เยนในประเทศไทย และ แปดสิบ เยนในเวียดนาม อกไก่ หนึ่งร้อย กรัม ผลิตในประเทศ หนึ่งร้อย กรัมในญี่ปุ่นอยู่ ห้าสิบเอ็ด เยน ไทยอยู่ที่ สามสิบสอง เยน และในเวียดนาม หกสิบสี่ เยน เนื่องจากศาสนาไทยจึงไม่ค่อยกินเนื้อวัว เนื้อวัวมีราคาแพง แต่หมูและไก่ก็ค่อนข้างถูก ในทางกลับกัน เนื้อสัตว์ก็ค่อนข้างแพงในเวียดนาม ดังนั้น หากทานอาหารราคาถูกในเวียดนาม ปริมาณเนื้อสัตว์ก็จะน้อยลง มาดูค่าใช้จ่ายที่จำเป็นกันก่อน เริ่มจากค่าเช่าสำหรับหอพักสำหรับหนึ่งคน อพาร์ตเมนต์ทาวเวอร์ชั้นที่ สามสิบห้า เดิน สาม นาทีจากสถานีรถไฟ ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน เยนสำหรับ สามสิบเจ็ด ตารางเมตร ส่วนไทย คอนโดมิเนียมสูง ยี่สิบห้า ชั้น เดิน แปด นาทีจากสถานีรถไฟ ห้อง สามสิบสี่ ตารางเมตรถึง สี่สิบห้า ตารางเมตร ราคา เก้าหมื่นสองพันสี่ร้อย เยน เวียดนาม เป็นคอนโดมิเนียม สามสิบสาม ชั้น ขนาด สามสิบสี่ ตารางเมตร ราคา เจ็ดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เยน สภาพสถานที่แตกต่างกันไป ประเทศไทยและเวียดนามมีเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ในบ้าน สระว่ายน้ำ และสำนักงาน แต่โตเกียวไม่มี ถ้าจำกัดแค่บ้าน เวียดนามก็ถูกกว่าญี่ปุ่น เรียกได้ว่าใช้ชีวิตหรูหราได้ เธอยังได้กล่าวถึงการเปรียบเทียบราคา iPhone สิบสี่ Pro Max ในญี่ปุ่น ไทย และเวียดนาม ดังนี้ ญี่ปุ่น หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันแปดร้อย เยน ในไทย สองแสนห้าพันสามร้อยแปดสิบ เยน และในเวียดนาม หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เยน ราคาในแต่ละประเทศอาจจะขึ้นอยู่กับการเสนอขาย ภาษี ภาษีนำเข้า ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้อง และปัจจัยอื่นๆ ที่อาจมีผลต่อราคา และเธอก็ได้กล่าวปิดท้ายว่า เราจะปิดท้ายด้วยรถยนต์โตโยต้าไฮคลาสที่เป็นที่รักของคนทั่วโลก ญี่ปุ่นอยู่ที่ สามล้านแปดแสนสี่พัน เยน แต่ในไทย หกล้านสองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน เยน และในเวียดนาม หกล้านหกแสนเก้าหมื่นหกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เยน ในเวียดนามตะวันออกเฉียงเหนืออัตราภาษีรถยนต์สูง ดังนั้น รถรุ่นเดียวกันจะมีราคาแพงกว่าญี่ปุ่นถึง หนึ่งจุดห้า หรือ สอง เท่า อย่างไรก็ตาม มีหลายสิ่งที่พบได้ในญี่ปุ่นและไทยซึ่งหาไม่ได้ในเวียดนาม ดังนั้น ความสะดวกสบายในการดำรงชีวิต จึงไม่สามารถวัดได้ด้วยราคา ราคาได้เพิ่มขึ้นอย่างมากตามการเติบโตทางเศรษฐกิจ และของบางอย่างก็ค่อนข้างแพง แต่เมื่อดูราคาฉันรู้สึกว่าบางอย่างมันเกินจริงไปหน่อย อย่างไรก็ตามฉันจะเปรียบเทียบอีกครั้งในปีต่อไป ฉันทั้งตื่นเต้นและกลัวที่เห็นว่าสิ่งต่างๆเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร อย่างไรก็ตาม ฉันคิดว่าญี่ปุ่นอาจเป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยม หากค่าจ้างสูงขึ้นกว่านี้ ค่ะ ทางคุณชิกะซังเธอได้ทำการเปรียบเทียบไว้หลายรายการมาก แต่ทางแอดมินคัดมาเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมอยากไปดูเพิ่มเติม เดี๋ยวแอดมินจะแปะลิงก์ไว้ในคำอธิบายค่ะ เดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นชาวญี่ปุ่นกันค่ะ ว่าเขาจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง ความคิดเห็นท่านแรกได้มากล่าวว่า รายการเปรียบเทียบนี้น่าสนใจมาก ฉันคิดว่าเงินเยนอาจจะแข็งแกร่งขึ้นในปีหน้า ดังนั้นโปรดทำรายการนี้อีกครั้ง ความคิดเห็นชาวญี่ปุ่นท่านต่อมา ได้มากล่าวว่า การเปรียบเทียบราคาระหว่างญี่ปุ่น ไทย และเวียดนาม เป็นเรื่องที่น่าสนใจ โปรดทำสิ่งนี้ต่อไป ความคิดเห็นชาวญี่ปุ่นคนต่อมาค่ะ ได้มากล่าวว่า ขอบคุณมาก สำหรับการเปรียบเทียบโดยละเอียดเช่นนี้ ความคิดเห็นชาวญี่ปุ่นท่านต่อมา ได้มากล่าวว่า การเปรียบเทียบราคาในด้านต่างๆนั้นเข้าใจง่าย และมีประโยชน์มาก จากมุมมองของญี่ปุ่น ความแตกต่างลดลงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากค่าเงินเยนที่อ่อนค่าลง ต่อจากนั้นทางคุณชิกะซังก็ได้ไปตอบกลับว่า ผลกระทบของเงินเยนที่อ่อนค่านั้น มันเป็นปัญหาที่ใหญ่เกินไป ความคิดเห็นชาวญี่ปุ่นคนต่อมาค่ะ ได้มากล่าวว่า ฉันเคยไปประเทศไทยหลายครั้ง และฉันพักในโรงแรมเสมอ ดังนั้นวิดีโอนี้จึงมีประโยชน์มาก หากคุณไม่มีปัญหากับอาหารท้องถิ่น โดยพื้นฐานแล้ว คุณก็อาจจะใช้เวลาที่นั่นอย่างประหยัดได้ ความคิดเห็นชาวญี่ปุ่นท่านต่อมา ได้มากล่าวว่า ขอบคุณคลิปข้อมูลของคุณหลายๆคลิปมาก ทำให้ฉันไปเที่ยวเมืองไทยกับลูกๆได้สนุกจริงๆ ชุดจีนที่คุณใส่ในเยาวราชนั้น น่ารักมากจนต้องซื้อมาเหมือนกัน ความคิดเห็นชาวญี่ปุ่นคนต่อมาค่ะ ได้มากล่าวว่า หนึ่งปีที่ผ่านมา เมื่อคำนึงถึงรายได้ ญี่ปุ่นมีราคาถูก เกือบจะเหมือนกับในประเทศไทย ยกเว้นผลกระทบด้านต้นทุนบุคลากร เวียดนามยังคงถูกกว่าญี่ปุ่น แต่ฉันรู้สึกว่าพวกเขาตามทันไม่น้อย หลังเกษียณก็คิดจะย้ายไปเวียดนาม ถึงตอนนั้นราคาก็คงไม่ต่างจากญี่ปุ่น ความคิดเห็นชาวญี่ปุ่นท่านต่อมา ได้มากล่าวว่า ปีต่อๆไปเป็นรายการที่น่าจับตามอง เนื่องจากการเปรียบเทียบจะขึ้นอยู่กับราคาในท้องถิ่น มันเข้าใจง่ายมาก ขอบคุณสำหรับการโพสต์ ฉันหวังว่าปีต่อไปที่มาถึงนี้ จะเป็นปีที่ยอดเยี่ยมสำหรับทุกคน ขอให้เป็นปีที่ดี ความคิดเห็นชาวญี่ปุ่นคนต่อมา ได้มากล่าวว่า การเปรียบเทียบราคาโดยละเอียดมีประโยชน์มากสำหรับฉัน ในขณะที่ฉันกำลังพิจารณา ที่จะย้ายไปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เร็วๆนี้ คอมเมนต์ชาวญี่ปุ่นคนต่อมา ได้มากล่าวว่า การเปรียบเทียบราคามีประโยชน์เมื่อเดินทาง ฉันคิดว่าสาเหตุที่ราคาในต่างประเทศพุ่งสูงขึ้น ส่วนใหญ่เนื่องมาจากค่าเงินเยนที่อ่อนค่า ฉันคิดมาโดยตลอดว่าร้านอาหารในอเมริกามีราคาแพง แต่ตอนนี้เงินเยนอ่อนค่าลง และเงินดอลลาร์สหรัฐก็แพงกว่า หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดห้า เท่า ฉันคิดว่ามันจะแพงกว่านี้อีก อย่างไรก็ตาม ศูนย์อาหารและแผงขายอาหารในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีความน่าสนใจ เนื่องจากคุณสามารถรับประทานอาหารอร่อยได้ในราคาถูก ฉันหวังว่าคุณจะทำรายการประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วย ความคิดเห็นชาวญี่ปุ่นท่านต่อมาได้มาบอกว่า ขอขอบคุณสำหรับการทำงานหนักในการเปรียบเทียบราคาต่างๆ แต่ฉันคิดว่าไม่มีความแตกต่างมากนัก ยกเว้นแอลกอฮอล์กับน้ำ ฉันคิดว่าญี่ปุ่นราคาอาจเพิ่มสูงขึ้นในอนาคต ดังนั้นฉันคิดว่าญี่ปุ่นควรจะสามารถพึ่งตนเองได้ ฉันรอคอยที่จะดูวิดีโอของคุณในปีหน้า ขอบคุณมาก ความคิดเห็นชาวญี่ปุ่นท่านต่อมา และจะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายสำหรับวันนี้ค่ะ ได้มากล่าวว่า ในที่สุด ญี่ปุ่นก็เริ่มที่จะเปรียบเทียบกับไทยและเวียดนามแล้ว ค่ะ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่ง ยังมีความคิดเห็นอีกมากมาย เดี๋ยวแอดมินจะแปะลิงก์ไว้ในคำอธิบายค่ะ แล้วท่านผู้ชมมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ